สวัสดีครับ ผมองค์อาจจรุงศรีบรรณาธิการนิตยสารนักเลงรถกระบะนะครับ ในลำดับต่อไปนี้ใครขอแนะนำ จะเรียกว่าของเล่นชิ้นใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของนิสสันนาวาร่า นะฮะที่ เพิ่งเปิดตัว <coughs> ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ ในรุ่นที่เห็นอยู่นะครับ จะเป็น นาวาร่ารุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็คือตัวท็อปสุดนะฮะ ที่เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ถ้าเราดูกันเผินๆนะฮะภายนอกเนี่ยจะยังรู้สึกว่ามันคล้ายเดิม ซึ่งจุดต่างๆภายรอบนอกตัวถังเนี่ยนะครับ แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจะไปอยู่ที่ภายในนะครับนะฮะด้านนอกเรายังใช้ ชุดแต่งนะครับที่เป็นสีดำนะครับนะฮะความความ เด่นดุอยู่ตรงนี้แหละครับ นะใช้หน้ากระจังสีดำนะครับไฟหน้า quad eye นะฮะที่เรารู้จักกันดีมาพร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ นะ ที่ชายกันชน มีครอบกันชนชุดแต่งนะฮะสีดำครับ ตัวคิ้วขอบล้อนะครับ ก็ เป็นคิ้วสีดำทั้งสี่ล้อนะครับมี แถบสีส้มตกแต่งให้แลดูสวยกว่าปกติขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็จะให้ล้ออลอยพ่นสีดำนะครับลายหกก้าน ควบคู่กับยางโยโกฮาม่า จิโอลันดา All Terrain นะครับ เป็นขนาด สองห้าห้า ทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ นะ บันไดสีดำนะฮะมีมาก่อนแล้วนะครับเหมือนเดิม กระจกมองข้าง มือจับนะครับพร้อมรูปเร็วหลังคาจะเป็น สีดำทั้งหมดให้เข้ากับส่วนอื่นของตัวรถนะครับ กระจกมองข้าง มาพร้อม ระบบ กล้องรอบคันนะครับซึ่งนิสสันเคยนำมาให้ใช้ก่อนก่อนก่อนใครเพื่อนนะครับ สำหรับทางด้านหลังครับ ยังเป็น กระบะนะครับ บุไลเนอร์นะฮะพร้อมสับเหมือนเดิมนะฮะ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะไล่ไกด์นะครับ นะ ส่ง เส้นส่งคล้ายตัว C นะฮะ ตัวกันชน เป็น พลาสติกสีดำ มุม นะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนอกจากนั้นก็เห็นได้ว่าที่ฝาท้ายนะครับจะมีการ ปั๊มนะฮะคำว่านาวาร่าอยู่ที่ชายฝาท้ายด้วยนะครับที่มีจับฝังกล้อง ส่องด้านหลังนะครับสำหรับเวลาถอยนะครับ สำหรับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ ต้องบอกว่าจะ แปลกหูแปลกตา จากที่เคยเห็นอยู่พอสมควรนะครับ นั่นคือ ในส่วนของ อตัวแดชบอร์ดนะฮะหรือว่าคอนโซลใหญ่ครับ จะเป็นการยกเอาของ นิสสันเทอร่า รุ่นใหม่ในออสเตรเลียมาใช้ นะครับ เมื่อใช้ใน เทอร่าออสเตรเลียแล้วก็เนี่ยแหละครับมาใช้ในไทยนะฮะเป็นลำดับต่อมานะครับ พวงมาลัยทรงคล้ายเดิมนะครับ มาพร้อม Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบ ฟังก์ชันการใช้งาน อื่นๆนะครับฮะเป็นทรงสามแฉกเหมือนเดิม จอกลางนะครับเป็นขนาดเก้านิ้ว นะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ จุดจุดที่แตกต่างจาก ปกติเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือ อ จากหลังคันเกียร์นะครับ ที่ด้านหลังคันเกียร์เนี่ยจะมีแผงสวิตช์อยู่ตรงช่อง วางเครื่องดื่มนะครับ จะมี ตัวสวิตช์ เครื่องหมายประหลาดนะฮะ <coughs> เรามาเรียกกันเล่นๆว่าเหมือนเหมือนหนวดเหมือนหนวดหนวดปลาหมึกนะฮะอยู่สวิตช์หนึ่งนะครับ สวิตช์นี้ จะเกี่ยวข้องกับ ระบบเครื่องยนต์นะครับ เป็นสวิตช์ของระบบ ดี พี เอฟ นะครับ Diesel Particulate Filter นะครับ ฮะ ซึ่งจะทำหน้าที่ กรอง อนุภาคของไอเสียนะครับ อีกทอดหนึ่งนะครับเป็นสิ่งสำคัญ ของ เครื่องยนต์นะฮะในยุคของยูโรไฟว์ที่เป็นอยู่นะครับ ในส่วนของ เบาะนั่งนะครับ จะเป็นทรง นะครับเย็บจ้ำ ทรงสปอร์ตนะครับ ท่าทางนั่งกระชับสบายนะครับ ทรงก็คล้ายเดิมนะครับแต่ดู สปอร์ตขึ้นนะครับ ด้านหลังก็แบ่งพับ สี่สิบ หกสิบ เหมือนเดิมนะครับ ตัวการตกแต่งภายใน จะเป็น two-tone นะครับ เบาะสีดำนะครับในส่วนของ การบุ เพดานจะเป็นสีเทาอ่อน ช่วยให้แลดู โปร่งตานะครับแล้วก็แลดูกว้างขวางนะฮะไม่ไม่อึดอัดนะครับ จากภายในห้องโดยสารนะครับจุดสำคัญนะครับที่ ถือว่าเป็นข้อบังคับของทางภาครัฐ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับนั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา รถเครื่องยนต์สันดาปภายใน ทุกรุ่นทุกคันนะครับที่ออกจากโรงงานจะต้องผ่านมาตรฐานยูโรไฟว์นะครับซึ่ง นาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ ก็เช่นกันนะครับแม้ตัวเครื่องยนต์จะยังคงเป็นเครื่องยนต์ วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที Twin Turbo เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ ถูกปรับปรุงเพิ่มเข้ามา จะได้แก่ระบบ ดี พี เอฟ นะครับหรือ Diesel Particle Filler นะครับที่เรา มี สวิตช์ กดอยู่ที่ข้างคันเกียร์เมื่อกี้นะครับ แต่ส่วนอื่นนอกจากนั้นนะฮะก็ยังคือ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติหกสปีดเช่นเดิมครับ สำหรับการทดสอบอย่างเป็นทางการโดยละเอียด นักเลงรถกระบะ จะ หาโอกาสนำมาเสนอ ให้ได้อ่านในลำดับต่อไปครับ